ไหนใครได้มีโอกาสดูละครซิทคอมที่กันเล่นบ้างครับ ไหนขอเสียงแฟนๆลูกพี่ลูกน้องหน่อยแล้ว อ๋อ โอ้ นะครับผม ดีใจมากจริงๆชื่นใจมากๆครับชื่นใจมากๆที่ทุกคนติดตามผลงานของกันด้วยนะครับ หัวเราะอะไรครับ <laughs> หัวเราะโตโน่ไม่ได้มาครับขอเสียงให้โตโน่หน่อยครับ นะครับก็ พี่โตโน่ก็เป็นพี่ชายคนที่แสนดีคนหนึ่งของกันนะครับผมพรุ่งนี้ก็ เขาจะบวชแล้วนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนนะฮะ ยังมีผลงานพี่โน่ให้ทุกคนได้ติดตามอยู่ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทั้งกันทั้งพี่โตโน่นะครับกับละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะครับซึ่งจะ on air ทุกวันไหนฮะ วันเสาร์เวลา หกโมงเย็นครับผมน่ารักมากๆเลยครับ กลุ่มนี้น่ารักนะเนี่ย กลุ่มนี้กลุ่มนี้ว่าไงครับ ขอเสียงให้พี่กันหน่อยได้ไหมครับผม อ่า ไม่แพ้กันเลยนะฮะ อ่ะวันนี้ครับอีกหนึ่งเพลงครับเป็นเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศวันนี้มากครับผมค่ำคืนสวยๆวันนี้ ดวงดาวทุกดวงวันนี้ ผมอยากจะร้องเพลงเพลงนี้ให้กับเจ้าหญิงของผมทุกคนในวันนี้ครับ ในคืนที่ฟ้านี้มีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มีใคร ยืนข้างกาย อยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวอันพร่างพราย เปลี่ยนชีวิตให้มีความหมาย ด้วยใจ ใครสักคนแล้วเธอ ก็เข้า มา เปลี่ยนหัวใจ ที่เคยอ่อนล้าให้ มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น เธอคือนางฟ้าที่เดินเข้ามากลางฝูง ใจ เติมความไหวกับชีวิตที่มืดมน เปลี่ยนแปลงความรักที่มีแต่ความมองมน เปลี่ยนชีวิตที่เคยสับสน ของคนที่เรารักแล้วเธอ ก็เข้า มา เปลี่ยนหัวใจ ที่เคยอ่อนล้า ให้มี หวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่รัก อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหา คำมาอธิบาย เอากรี๊ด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  I love you, love you, love you. มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหา คำมา อธิบาย ขอบคุณครับ เพลงเจ้าหญิงนั่นเองนะครับผม